สวัสดีครับอยู่กับผมพอนะครับกับรายการ Plaza Model Del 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 กันนั่นเอง ก็จะไม่ใช่รีวิวกัน Plaza Model นั่นเองครับ แต่พาบอกว่าจะไม่รีวิวสักพักนะก็สักใหญ่ ก็สักพักใหญ่มากจะมารีวิวนี่ ฟิกเกอร์แบทเทิลสปีริต ซึ่งอยากรีวิวมานานก็จะมาแกะกล่องกัน นะ และขอบอกความเพิ่มกัน กันไกร ต้องใช้จริงๆมาแกะ ซึ่งผมเป็นรักของพวกนี้นะ ซึ่งผมเป็นคน คือ ของมันแดะคือรักษาหมด มันคือต้องการเก็บก็ระวังกันหน่อย โอเค เรียบร้อยกันนั่นเอง มาดูกัน ซึ่งมันก็เป็นฟิกเกอร์นั่นเอง ง่ายเนาะ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่แถมมา จะบอกว่าได้อาม่าทาราสึเคที่เป็นคนแก่เลยเนาะอาม่า เนี่ยการ์ดอาม่าเทราสึที่เป็นอาม่าเลยโอ้ เนี่ย
สวัสดีครับคุณอภิญญาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ซึ่งใกล้ช่วงปิดเทอมก็ซึ่งใกล้ช่วงสอบแล้วก็ขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือนะ
ประเทศเราจะมีสภาเดียวหรือสองสภา
นี่ ตัวนี้อาม่าเทราสึเนี่ยตั้งไม่ได้
เพราะประเทศในโลกนี้
ก็ต้องเอาตัวนี้มา
มีสภาเดียวก็เยอะ มีสองสภาก็มาก
เนี่ย นั่นละ ตรงนี้เหมือนว่าเป็นขาตั้งอะ
การตอบคำถามนี้ก็ต้องถามต่อไปว่า ถ้ามีสภาเดียวมีประโยชน์ยังไง ก็มีประโยชน์ครับ คือว่า
เนี่ย
ค่าใช้จ่ายก็น้อยลง เรื่องก็เร็ว แต่ก็มีปัญหานะคุณอภิญญาว่าถ้าเรื่องใดบางเรื่องที่มันเร็วเกินไปเนี่ย
แบบ
ด่วนมันจะ
ต้องแป๊บ
ได้ง่าย ยกตัวอย่างกฎหมายนิรโทษกรรมที่ผ่านมาเนี่ย
โอเคนะ
ถ้ามีสภาเดียวแล้วออกเป็นกฎหมายเร็วบ้านเมืองจะผมก็ไม่รู้เลย
ก็แบบนี้นะ ใส่ตรงไหนวะ
เพราะฉะนั้นประเทศจำนวนมากในโลก
ใส่ ไม่รู้ก่อน
กว่าครึ่ง จึงเลือกที่จะมีสองสภาเอาล่ะ
โอเค
ทีนี้เลือกที่จะมีสองสภา
นี่ไง ตั้งยังไงวะเนี่ยไอ้
ก็เป็นที่ยอมรับว่าสภาหนึ่งก็ต้องเป็นสภาที่มีความชอบธรรม มาจากการเลือกตั้งโดย
เนี่ยตั้งซึ่งตอนนี้ปัญหาคือตั้งไม่ได้
อีกสภาหนึ่ง
ก็เป็นพาสั้นๆนั่นเองก็ขอจบรายการเพียงนี้ครับ ที่ลืมมารีวิวตัวก่อน ก็เป็นการเรื่องแสงแบบฟอยล์พิเศษนะซึ่งผมก็มีอยู่จะไม่ให้ดู
จะมีมาแล้วทุกรูปแบบ คุณอภิญญาคงจำได้ว่า ตั้งแต่ปี 75 ถึงปี 89 นี้เรามี สภาเดียวสมาชิกต่างประเทศ แต่งตั้งครึ่งเลือกตั้งครึ่ง
นะ
มาในปี 2500
การ์ดที่แต่ก่อนยูกิทั้งนั้น โอเค ก็อย่างนี้เป็นการพวกเอ็กแล้วหมดที่ผมเคยสะสมไว้นะ
เราก็วุฒิสภามาจาก
แค่เคย ตอนนี้ก็เริ่มสะสมแล้วแหละ ก็มาสะสมกันดั้มแทนนะ
40 เราก็
ก็ไม่ได้มีจะอยากไว้เท่าไหร่หรอก
แล้วพอมาปี 50 เราก็
ก็ขอจบรายการพลาซ่าโมเดลเพียงนี้ก็ จะอยู่ เรียบร้อยก็บายบาย เจอกัน part หน้าจะรีวิวอะไร ไปเจาะลึกกันเลย
ลงดิน